สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมา <coughs> แนะนำ สินค้าอย่างหนึ่งของ PAPABENZ Guitar Shop ของเรานะครับ PAPABENZ World ของเรานะครับ ก็คือสายแจ็คนะครับ จริงๆ สายแจ็คเนี่ย ก็ขายอยู่ตั้งแต่แรกแล้วแหละนะครับพวกสายแจ็คสาย AC อะไรต่างๆ พวก เนี่ยซ่อม modify แล้วก็หลายกีตาร์ต่างๆนะครับแต่ว่า แล้วก็ไมโครโฟน custom ใช่ไหม แต่ว่าบางทีคนที่มาติดตามเพิ่งมาติดตามใหม่ๆยังไม่เคยรู้อะไรเงี้ยอาจจะยังไม่เคยเห็น ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น กับ ไอ้ที่ผม สายแจ็คสายแจ็คผมที่นี้สายแจ็คผมเนี่ย ผมแบ่งเป็น2รุ่นเป็น2รุ่นหลักๆ ก็คือ เรียกว่าเป็นรุ่น เสียงนุ่มกับรุ่นเสียงชัด แต่ว่าอัตลักษณ์ของสายแจ็คที่ผมทำเนี่ยก็คือผมทำใช้เล่นเองเนี่ย ผมจะเน้นที่ต้องชัดหัวต้องชัดหัวโน้ตต้องชัดคมชัดแล้วก็สด ใช้คำว่าสดเพราะว่าเวลาเราใช้สายแจ็คปุ๊บเนี่ยเราไปผ่านเอฟเฟกต์หรือว่าไปผ่านอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันจะทอนความชัดลงเรื่อยๆถูกไหม สิ่งที่ทุกคนจะสังเกตได้ว่าสิ่งที่ pedal เนี่ยมันทำให้เราได้มันเพิ่มเนื้อเพิ่ม low เพิ่มแหลมเพิ่มอะไรแต่ว่าสิ่งที่มันเพิ่มให้เราไม่ได้เลยคือหัวโน้ตมันจะจมลง แล้วหลายๆครั้งคุณก็ต้องไปใช้ตัว boost clean เพื่อจะหัวโน้ตขึ้นมามันก็จะยิ่งเละเทะยิ่งแบบโอ้โหยิ่งไปกันใหญ่ใช่ไหมยิ่งบอร์ดยิ่งเยอะยิ่งอะไรอย่างเงี้ยลักษณะเงี้ย ทีนี้ก็คือเจ้าตัวนี้สีเป็นสายแจ็ค นะสายแจ็ค คือ สายแจ็คเนี่ยมันประกอบด้วย3อย่าง3อย่างหลักๆนะครับก็คือหัวแจ็คอันดับแรกคือหัวแจ็ค อันที่2ก็คือ สายชนิดสาย อันดับที่3ก็คือ ผมใช้คำว่าคนต่อดีกว่าคนที่ต่อประกอบด้วย3อย่างนะครับ3อย่างเนี่ย หัวแจ็คสายและคนต่อเนี่ย3อย่างเนี่ยมัน มีประสิทธิภาพหรือมันมีความ เขาเรียกว่าความต่างกันยังไง หรือความสำคัญตรงไหนสำหรับอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นไอ้ที่ผม หมายถึงว่าเป็นที่ผม จะอธิบายให้ฟังแล้วกันประมาณนี้แล้วกันผมเพราะจริงๆเรามีทำทดลองเยอะแต่ว่าไปหาดูแล้วกันนะแต่ว่าอธิบายคร่าวๆเพราะว่าถ้าเกิดไล่เรียงอะไรมากเนี่ยมันจะแบบ <laughs> เรื่องยาวอีกเอาเป็นว่ามันจะประกอบไป3อย่างก็หัวเนี่ยหัวแจ็คเนี่ยมันอยู่มันก็คือมันจะเป็นอัตลักษณ์หัวโน้ต หัวโน้ตคม มีกำลังมากแค่ไหน นวล คมนวลหรือว่าหางโน้ตอะไรลักษณะเนี้ย อันนี้คือเรื่องของหัวเรื่องของสายเนี่ยเรื่องสายเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ กล้ามเนื้อของเนื้อเสียง กล้ามเนื้ออย่างเช่นกล้ามเนื้อที่ใหญ่ กล้ามเนื้อที่กระชับ กล้ามเนื้อที่บื้อกล้ามเนื้อที่พลิ้วอะไรเงี้ยลักษณะนี้มันจะเป็นลักษณะกล้ามเนื้อ ของเสียงแล้วอีกอันนึงคนต่อเนี่ยก็คือหมายถึงว่ารวมถึงว่าคุณใช้ตะกั่วแบบไหนใช่ไหมแล้วคุณจะต่อเป็นยังไงในสายที่มีเนี่ยฉะนั้นสมมติว่าใช้ตะกั่วไหนก็มีตะกั่วเงินตะกั่วธรรมดาตะกั่ว บาบาใหญ่ๆหมดก็คือการเลือกใช้สมมุติว่าผมทำ สายที่เป็นโทนเสียงแบบนี้แล้วเลือกตะกั่วแบบนี้เพื่อใช้ match อะไรเงี้ยกับหัวนี้กับสายชนิดนี้อะไรเงี้ยก็คือ3อย่างที่มีที่เป็นปัจจัยของเสียงของเขาเรียกว่าเสียงของไอตัวสายแจ็คเนี่ยนะฮะ ทีนี้เรา จุดสังเกตหรือว่าไม่ได้จุดสังเกตหรอก จุดเด่นของผมเลยก็คือผมจะใช้สายที่สด ไอ้คำว่าสดก็คือจาก ปิกอัพกีตาร์มาในวงจรกีตาร์แล้วมาโผล่ที่สายแจ็คนะแล้วยัดเข้าไปในแอมเนี่ย ผมจะใช้สายชนิดเดียวกันเลยนะก็คือ เป็นเบอร์เป็นสายนี่จะเป็นเบอร์ชนิดเดียวที่ wiring ในกีตาร์ขนาดจะเท่ากันและก็ เป็น7เส้นก็คือถ้าเราคลี่ออกมามันก็จะเป็น7เส้นนะเป็น7เส้นชุบดีบุกเหมือนกัน ก็คือสายมันจะเล็ก สายมันจะเล็ก คือหมายความว่ามันก็ไม่ได้เล็กคือมันอาจจะเล็กกว่าเขาเรียกว่า เล็กกว่าที่ทุกคนเห็นที่คนเคยเห็น แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้เล็กจนแบบพิสดารอะไรแต่มันก็ถือว่าเล็ก ถามว่าทำไมถึงต้องเล็กก็คือเพราะว่าสายที่ wiring ในกีตาร์มันก็ไม่ได้สายใหญ่ <laughs> ใช่ไหมมันฉะนั้นพอเราใช้สายชนิดเดียวกันเนี่ยในระบบเนี่ยมันจะลื่นสด มันจะสดมีความสดสูงกว่าที่แบบว่าใช้สายใหญ่ๆแต่แน่นอนมันก็แล้วแต่ชอบถ้าคนไม่ได้ชอบสด ไม่ได้ชอบให้มันสด มากอะไรมากชอบให้มันหนานุ่มฉ่ำอะไรเงี้ยก็แล้วแต่สไตล์ผมจะเป็นสไตล์นี้คือสด แล้วผมก็จะเลือกใช้หัว Neutrik หัว Neutrik ก็ใช้เสียงที่ เป็นประกาย คมเป็นประกายกว่า ฉะนั้นเนี่ย สายเนี่ยมันจะมีราคาเพราะว่าแค่หัวมันก็ล่อไปจะ200แล้วข้างหนึ่ง มันก็เลย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นต้นทุนที่สูงฉะนั้นใครที่ถ้าคนที่ทำ low cost มากๆอ่ะทำสายแจ็คขาย low cost เนี่ยก็จะไม่ค่อยใช้สายหัวพวกนี้หรอกเพราะว่าหัวนี่มันแพงซื้อมามันก็แพงแล้วอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันสองรุ่นรุ่นเสียงชัดกับรุ่น รุ่นเสียงนุ่ม ตัวเสียงนุ่มมาสายจะใหญ่กว่านิดนึงนิดเดียวนิดนึงเดี๋ยวมาลองตัวเสียงนุ่มของผมเสียบกับแอมแล้ว เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงว่ามันต่างกันยังไง นะ มีความเป็นเม็ดมีความแบบเป็นเม็ดเม็ดสดสดแบบ feel แบบว่าสดสดเม็ดเม็ดนะ เห็นไหมตัวเสียงนุ่มเนี่ย ให้ทุกคนสังเกตเห็น เวลากระแทกเวลาแบบ dynamic อะฮะ มันจะมีความลึกลงไปแล้วก็ยังแบบทรงตัวยังมีทรงอยู่ตลอด เวลาเล่นเทคนิคต่างๆ เราใช้นิ้วนะ เห็นนะ นี่ตัวเสียงนุ่มไอตัวที่เป็นตัวเสียงนุ่มแล้วทีนี้แต่จะมาตัวเสียงชัด ตัวหนึ่ง ตัวเสียงชัด แล้วดูแล้วมันจะต่างกันยังไง ตัวนี้ตัวเสียงคมนะตัวหัวโน้ตคม เวลาเรากระแทกเด้งปุ๊บเนี่ยจะเห็นจะฟังออกชัดเจนเลยว่า dynamic เวลากระแทกปุ๊บเนี่ยมันจะมีความคมพุ่ง แต่อีกตัวก่อนตัวแรกเนี่ยมันจะมีความ เก็บทรงอยู่อันนี้มันจะไม่เก็บทรงแล้วก็คือเวลากระแทกเนี่ย เห็นไหมมันจะปักฟิตปักฟิตปักฟิตแต่ว่าอันนั้นแรกเนี่ยมันจะ ปุก เก็บทรงอยู่ยังเก็บทรง อย่างแรกเนี่ยถ้า feel เล่นแบบ major เล่น feel แบบว่าเป็นหัวโน้ตกลมๆได้เยอะอะไรเงี้ยคือหวดไปแรงๆเล่นแตกเล่นอะไรแรงๆยังคงมีความ อ้วนกลมที่เป็นทรงอยู่ไม่แสบหูไม่หนวกหูมากอะไรเงี้ยแต่เนี้ยคือเวลา stomp ไปก็คือแบบจะพุ่งแสบดุดันกว่า สองตัวนี้ก็ราคาเท่ากันนะครับอย่างนี้ลูกค้าสั่งสองตัวนี้ที่ลูกค้าสั่งมา ก็3 เมตร3 เมตรก็จะอยู่ที่830 บาทแล้วก็มีค่าส่ง50 บาทก็เป็น880นะ ก็ตามนี้ถ้าใครอยากลองมาใช้นะก็ มีสั่งได้ตามเมตรที่ต้องการนะ ก็จะ3 เมตร4 เมตร5 เมตรก็ได้แล้วแต่นะฮะก็ลอง inbox มาคุยกันในเพจนะครับมีในเพจหรือว่า เม้นไว้ก็ได้นะครับหรือว่าเม้นไว้ก็ได้แต่ผมอาจจะส่งให้ไลน์ให้อะไรไปคุยหรือไม่ก็คุยในเพจนั่นแหละโอเคก็ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ